สวัสดีค่ะ วันนี้เอิญพามาเที่ยวเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ งามงามวิวแหม วิวงามหลาย อันพามาไหว้พระเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ มารับพรนำกันเนาะค่ะเนาะเจ้าแม่กวนอิมค่ะ มาขอพร วิวงามงามเลยค่ะ งามหลาย แต่ว่าอยู่สุไหงลิงกิตนี่เงียบเงียบค่ะ <laughs> ขนาดว่าไหว้พระก็ยังเจอต้นหน่อไม้เด้อความรัก อยากอัน อันนี้ไหม เห็นเห็นก่อหน่อไม้บ่ได้ค่ะ ไหวเลยไหวทั้งก่อหน่อไม้ไหวทั้ง อัน พาเที่ยวเด้อค่ะเด้อ ค่ะ โอ้ยงามหลายแม่วิว มี มีผู้ชายมานำเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะผู้ชาย ผู้ชายค่ะ
要戴口罩吗？人家全部全部戴口罩。
ผู้ชายมานำค่ะผู้ชาย
嗯，戴口罩。啊，这个就就学习是。
งามหลายค่ะศาลเจ้านี่ พามาขอพรเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวอัน สิขอพรให้อัน เอฟ ซี ของเอิ้นนำเนาะค่ะเนาะ ให้มีโชคมีลาภนำกัน วิวงามหลายแดดก็ฮ้อนค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งวิวเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องเบิ่งดอกหน้าเอิ้นนั่น <laughs>
我这里呢？
วิวงามแต่ว่าบ่มีคนเลยค่ะ เงียบเงียบค่ะ เงียบหลาย เอิ้นสิมาขอพรเนาะ
哦，他香这边最近哪里？OK OK 哦，那里，哦，那里面，这里是有香的，我全全部看那边了，老婆，全部看那边了。
วิวงามงาม แต่บ่มีคน นี่ค่ะ งามหลายค่ะ นี่ป่า เงียบหลายค่ะ เมืองแนบ่มีจักคนเลย เมืองเล็กๆนี่ก็ป่วยหลายเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้อันยี่ยี่สิบคนอยู่ป่วย มาไหว้พระกะทายหน่อไม้ให้เบิ่งเด้อนี่ค่ะ โอ้ยมักหลายหน่อไม้นี่ค่ะ นี่ค่ะ หน่อไม้ศาลเจ้าก็หลาย <laughs> ไหว้พระก็บ่เว้นได้เอิ้น ไหว้พระก็อั่นบ่ได้เอาหรอกค่ะแต่ว่าอั่นชอบนะคะก็เลยอั่นลงคลิปหาหน่อไม้เนาะค่ะเนาะเอิ้นชอบหลายกับอั่น แก้มเอิ้นก็สิบวมเด้อครั้งนี้ฟันอิหยังก็ ฟัน ฟันนั่นข้างในอ่ะเป็นเหงือกบวมค่ะเนี่ยแก้มเพิ่นสิบวมขึ้นเป็นเป็นอัน ข้างในบวมค่ะ <laughs> บอกบ่ถูก แก้มก็บวมอึ้งลึงอยู่ งามหลายค่ะงาม พาเที่ยวเนาะค่ะเนาะเที่ยวนำกันได้บุญได้กุศลนำกันเนาะ เอิ้นก็ทำบุญไว้แล้วล่ะ ทำเพื่อ เอฟ ซี นำเด้อค่ะเด้อขอให้รับบุญ นำกันทุกคนเด้อค่ะเด้อ พาเบิ่งแต่วิวก็พอเนาะ เอิ้นเว้าหลายบ่เป็นตาเบิ่งดอกเอิ้นนั้น <laughs> เบิ่งวิวดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ผู้ชายกลับแล้วนกมาให้กำลังใจได้อบัดนี้เบิ่งได้ให้เบิ่ง กะเว้ากะเว้าพุ่นแหมนกมาหาได้อบัดนี้ มานั่งอยู่จั่งซี้ล่ะนั่งเย็นๆค่ะ เงียบ อันรอรออัน อันที่ว่าเพิ่นดูแลอยู่นี่ล่ะ เอิ้นสั่งขนมปังมาเลี้ยงปลาค่ะ เดี๋ยว อันขนมปังมาก็ อันเอาขนมปังให้เพิ่น เนาะ รับบุญนำกันเด้อค่ะเด้อเพราะว่าบ่มีคนมาเลยอยู่นี่เพิ่นคือสิหิวอะค่ะ <laughs> ตอนนี้เหลือเอิ้นอยู่ผู้เดียว อ๋อ 来来来，你们来啊，来了，饼干来了，快点啊，来了，快点！哎呦，快点来，来吃饭了！哎呀，来吃饭完了。
你好饿哦。
嗯哦，我跟你讲了吗？你要叫我就买两包，啊看，大大只， <laughs> 一片都完蛋了，哎。รับบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี รับบุญกับเอิญเด้อค่ะเด้อพามาเฮ็ดบุญ ให้ได้บุญนำกันเด้อค่ะเด้อ你看你看大大只它会会咬啊，它饿，我讲你买两条，你买一条嘛了。
别讲。
怎样啊？你都不懂，我讲了吗？我懂吗？我以前我有去过吗？这样他们很饿的。哦，全部吃的，你不用怕。来，啊，ปั๊บปั๊บ来来来，这边是，哎，五姑呢？啊，来来来，可爱，啊来来来，可怜呢。刚才啊，五姑啊，他他要上面的，我叫他不要上下，你来，我我给你吃，我讲讲啊，他吃来哦，那么乖啊，他们懂了哈。
哎呦，
太饿了咯，没有人来吗？这边都是，你看，全部没有人啊，那么可怜呢。我要一个礼拜来一次买面包给他吃，啊，
嗯，
我可怜他，他饿吗？哈，你看，哇，完了咯，哎呦，还不饱哦，怎么办呢？小小还没有吃，你看，大只哦，哎，五姑呢？五姑来，要给他，你看，他赶快出来，你看。要给乌龟吃啊！哇，这里面还乌龟在里面还没有出来，哎呦，
什么？
还会上的，乌龟上上面的，不然呢、啊，它它放下面是不完啊，乌龟呢，它不能吃，你看它很慢呐、啊，啊来来，太慢了它，你看鱼也拿吃掉了，
哟， <laughs> 真快。
大只吗？嗯、我我要给旁边那边一下，不然啊，他们那边不能吃。你看，乌龟啊，可怜的，哎，来来来来，我给你。啊，大嘴，哈哈哈！啊，来来来来，给乌龟吃一下，不然呢，放这边呢，都是带鱼吃到完了，啊，来来来来，很美哦，哇。คลิปนี้เอิญก็เสียไว้ซ้ำนี่ก็เนาะค่ะเนาะพามาอันอันทำบุญค่ะเลี้ยงอาหารป่า <laughs> ให้อันได้บุญได้กุศลนำเอิญเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อขอให้ได้รับสุขรับลาภนำกันมาศาลเจ้าแม่กวนอิมค่ะค่ะสวัสดีค่ะพาเลี้ยงอาหารป่าก็สิกลับแล้วเด้อค่ะเด้อ